วันนี้ผมอยู่กับ Supercar Killer จากแดนเยอรมันนะครับ BMW M4 F82 สวัสดีครับ ผมปอจาก Frangipani Garage นะครับ วันนี้ก็มี BMW M4 นะครับ F82 คันนี้เป็นสีพิเศษนะครับ เป็น Austin Yellow นะครับ ออปชั่นล้นๆสำหรับสายแรงสายซิ่งจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ด้านหน้านะครับ คันนี้กระจังหน้ากันชนหน้าเป็น M Performance นะครับ แท้ๆเลย แล้วก็มีลิ้นหน้าคาร์บอนเป็นของ Vorsteiner นะครับ จับคู่กับไฟหน้านะครับ เป็น Adaptive LED Headlight นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นนี่เลยครับกระจก M Performance แล้วก็หลังคาคาร์บอนนะครับที่ติดตัวรถของ M Performance ด้านล่างจะเป็นสเกิร์ตข้างนะครับ เป็นของ Vorsteiner เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ล้อหน้าก่อนนะครับ เป็นล้ออลลอยขอบ 19 ล้อลาย double spoke ปั๊มเบรกเป็น M Performance จานเบรก M Performance รัดด้วยยาง 255/35 R19 นะครับ ล้อหลังนี่ครับ เป็นล้อ double spoke M Performance ทั้งจานเบรกปั๊มเบรกแล้วก็ล้อนะครับ ยาง 275/35 ZR19 นะครับ ขอบ 19 ก็คันนี้เพิ่งเปลี่ยนยางมาใหม่ๆเลยครับ ยางเป็นปี 23 นะครับ ยางใหม่ 4 เส้น ก็มาต่อกันที่ด้านหลังนะครับ นี่เริ่มต้นจากด้านบน ducktail นะครับ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ของ Vorsteiner เป็นของแต่ง ไฟหลังไฟท้ายนะครับ เป็น LCI มาต่อที่ด้านล่างเป็นท่อออก 4 ท่อเดิมๆออก 4 นะครับ แล้วก็มาดูนี่เลยครับ ช่องใส่สัมภาระนะครับ อุปกรณ์ทางการแพทย์ฉุกเฉิน แล้วก็นี่เลยครับ ถังเติมลม เติมลมแบบฉุกเฉิน กว้างมากๆนะครับ สามารถใส่ถุงกอล์ฟได้ประมาณ 2 ใบเลย เป็นรถใช้งาน โอเคครับ แล้วเราก็มาต่อกันที่ภายในนะครับ ภายในเป็นสีดำดำล้วนเลยนะครับ แล้วก็ตัดด้วย trim คาร์บอนไฟเบอร์จาก M Performance นะครับ คอนโซลด้านหน้าคนขับนะครับ นี่เลยไมค์ M Performance นะครับ มีบอกความเร็ว บอกความร้อนน้ำมันเครื่อง บอกระดับน้ำมันต่างๆ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัย M Power นะครับ มี Paddle Shift แล้วก็มี control ข้างพวงมาลัย ถัดมาเป็นก้านไฟเลี้ยว ก้านปัดน้ำฝนต่างๆนะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกของผู้ขับขี่ ด้านขวามือสุดนะครับ จะเป็นปรับไฟนะครับ เป็นพวก Adaptive Control ต่างๆ ของไฟหน้านะครับ แล้วต่อกันที่คอนโซลกลางนะครับ เป็นจอ command นะครับ ไว้บอกสถานะต่างๆของรถ ถัดลงมาจะเป็น control ช่องแอร์นะครับ ถัดลงมาอีกครับก็จะเป็นช่องวางแก้วต่างๆ ไฮไลท์เป็นหัวเกียร์นะครับ เป็น M Dual Clutch 7 Speed นะครับ อารมณ์คล้ายๆกึ่งเกียร์ manual นะครับ นี่เลยครับ มีปุ่ม control ช่วยต่างๆ และนี่ครับก็มี control ไว้ปรับคู่กับจอ iDrive นะครับ เบรกมือ manual นะครับ ดึงขึ้น แล้วก็มีช่องใส่สัมภาระเล็กน้อยและช่องชาร์จแบต ถัดมาครับด้านซ้ายมือมีช่องเก็บเอกสารใส่ของเล็กน้อยครับ ตัวเบาะนะครับเป็นสีดำเป็นเบาะ M Performance ติดรถ M4 โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ด้านหลังมีอีก 2 ที่นั่ง แต่ต้องพับเบาะเข้าไปนะครับ เพราะว่าคันนี้มีแค่ 2 ประตู เป็น F82 ทรงสปอร์ตค่อนข้างกว้างมาก แล้วในส่วนของคนขับครับ ผมสูง 180 หัวไม่ติดนะครับ ก็ขับค่อนข้างสบาย ด้านบนนี่เลยครับ ก็จะมีเปิดไฟ เวลาเราหาของในที่มืดต่อกันที่ด้านข้างนะครับ ตรงคนขับก็จะมี control เกี่ยวกับกระจกเอาขึ้นเอาลงประมาณนี้ครับ แล้วก็มือเปิดปกติครับ แล้วเรามาต่อกันที่เครื่องยนต์นะครับ คันนี้ก็มากับเครื่อง M Power นะครับ เป็น 6 สูบ 3,000 เทอร์โบนะครับ คันนี้มีแรงม้าอยู่ที่ 431 แรงม้านะครับ แรงบิด 550 นิวตัน จับคู่กับเกียร์ M Dual Clutch นะครับ 7 สปีด รถคันนี้นะครับ เป็นรถย้ายของนะครับ คือรถย้ายของเนี่ย ตัวรถเนี่ยเป็น 420i เป็นตัวรถปี 2014 นะครับ แต่เราได้ทำการย้ายของของ M4 แท้ๆนะครับ ย้ายใส่ตัวรถที่เป็นรถย้ายนะครับ ที่เป็น M4 จะเป็นปี 2017 นะครับ เนี่ยดูห้องเครื่องครับ เป็นไงครับ ค่อนข้างกริบน่าใช้เลยรถสมบูรณ์มากๆนะครับ โอเคครับสำหรับเจ้า M4 F80 ที่จะเป็นรถย้ายคันนี้นะครับ ตัวรถเป็นที่ลงในเล่มเป็นปี 14 นะครับ แต่ว่ารถที่เราทำการย้ายของเป็นปี 2017 M4 นะครับสำหรับเจ้าตัวรถคันนี้นะครับ เปิดราคาอยู่ที่ 3,450,000 บาทนะครับ ท่านใดนะครับที่สนใจและอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อเราทางช่องทางด้านล่างได้เลยครับ